ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมา ระลึก การฝึกอบรมตัวเองกัน พวกเรา พุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัย ก็จะมีการ สร้างบุญสร้างกุศล ประพฤติปฏิบัติตนเตรียมพร้อม ในการดำรงชีพ ในการที่จะใช้ชีวิต แล้วก็สืบทอด สู่ พวกเรากัน นั่นหมายถึงเรามีการฝึก กายวาจาใจ แล้วก็เรียนรู้เรื่อง เวทนาต่างๆที่เราได้เห็นความทุกข์ แห่งการใช้ชีวิตประจำวันกัน ผู้ที่มีการเรียนรู้ ก็มีการฝึก อบรมตัวเอง จากการที่สร้างความเพียรสั่งสมบุญบารมี ในส่วนต่างๆของชีวิต การที่เราสร้างความเพียร เพื่อจะพิสูจน์กำลังใจตนเอง เพื่อจะให้ ทายาทลูกหลานพุทธบริษัทสี่ เข้าใจเรื่องการละ การวางหรือการ มีสติ โดยการที่ อยู่กับสิ่งที่เป็นจริงของชีวิต คือการเกิดแก่เจ็บตาย การที่เราน้อม ชีวิต มีเกิดแก่เจ็บตายนั่นหมายถึงเราต้องการจะยกใจของเรา ให้มีความมั่นคงและยอมรับกับความเป็นจริงของชีวิต ทั้งหลายที่เรามีโอกาส นะใช้ หน้าที่กระแสโลก มาประกอบการเรียนรู้นะแล้วก็ทำให้เรา ศึกษาเรื่องกายเรื่องใจของเรา จนมีสติ รับรู้และก็เรียนรู้ ในสิ่งที่เป็นจริงต่างๆของชีวิต เรามีความรู้สึกอย่างไรกับการที่เรามีชีวิตเกี่ยวข้อง กับหมู่ญาติหมู่ครอบครัว หรือหมู่สังคม ถ้าเราถามตอบ ตัวเราเอง วัดใจตัวเอง เราอยู่ในสภาวะจิตใจที่ยกขึ้นหรือไม่ จิตใจที่ยก ขึ้นจะมีความสลดสังเวช กับชีวิตนะ ที่ได้เกิดมาแล้วก็สลด สังเวชกับการต้องเกิดต้องหมุนเวียน เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เหตุจากความที่เราใช้ชีวิต นะต่างๆตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลาง และก็สูงวัย ได้มีโอกาสสัมผัส นะ จับต้อง นะต่อสิ่งต่างๆของชีวิต นะไม่ได้หมายความว่า เราจะใช้ชีวิตด้วยความประมาทประการใด แต่สิ่งที่เราได้เห็นต่างๆเป็นเรื่องราวที่เราได้น้อม ในความไม่เที่ยง ของชีวิต ตามหน้าที่ ต่างๆก็ตาม ถึงแม้ว่าเราจะใช้หลักพระธรรมคำสอนต่างๆมาสอนตัวเราเองแล้ว ก็ไม่ได้หมายถึงเรา จะเข้าถึงได้ง่ายเหมือนกัน เพราะชีวิตมนุษย์แต่ละวันแต่ละเดือนปีที่เราผ่านพ้นกันมา ก็จะมี ความรู้สึก ตั้งอกตั้งใจในการทำหน้าที่ของตน และมีความตั้งมั่นในหน้าที่ของตน แตกต่างกันไป นะผู้น้อย ก็มีความตั้งใจ ในการทำหน้าที่ตามประสาผู้น้อย นะผู้ที่มีหน้าที่มากมาย ก็จะต้องมีความตั้งใจ กับหน้าที่ของตนที่ทำหน้าที่มากมาย แต่สิ่งเหล่านี้แต่ละบุคคล แต่ละการฝึกอบรมนั้น ขึ้นกับเส้นทางของตน นะแต่ในที่สุดแล้วจะมากจะน้อยจะมีประสบการณ์ในการ ใช้ชีวิตประจำวัน มากน้อยแค่ไหนก็ตามจะต้องมีจิตสำนึก เดียวกันก็คือ มีทานมีศีล ที่เราจะต้องพิจารณากระทำให้เกิดขึ้น กระทำให้เกิดความเป็นปกติของเรา และสิ่งสำคัญที่เรา น้อมไปสู่ภายนอกหรือเราน้อมเข้าสู่ภายใน เพื่อสิ่งสำคัญหรือเป้าหมายของเราให้มีความพร้อม กับการมีชีวิตอย่างเบิกบาน พร้อมทั้งการเห็นการเกิด เห็นการ แก่เจ็บตายเป็นเรื่อง เสมอกัน ไม่ได้หมายถึงเราเห็นการเกิดแล้วพออกพอใจดีใจเศร้าไม่เศร้าใจ แล้วก็เห็นความตาย ก็มีโอกาส น้อมระลึกเช่นเดียวกัน ดีใจเศร้าใจ ทำอย่างไรจะให้ทั้งการเกิด การตาย เสมอกัน เราจะเห็นผู้ที่ มีโอกาสได้เกิดมาใหม่ๆหรือวันแรกที่คลอด เราจะเห็นเสียงร้อง นะ ดิ้นรนโอดครวญของเด็กทารก แต่สิ่งที่เราได้เห็นความ ตายตอนผู้สูงวัย หรือมีโรคภัยไข้เจ็บ ก็มีเวทนาเกิดขึ้น นะจึงจำเป็นจะต้องมีการฝึก มีการอบรม ตนเองกัน เนื่องจากการที่เราได้เห็น เวทนาจากการเกิดเวทนาจากความตาย นั้นเป็นเรื่องที่เรา ต้องมีการเตรียมพร้อมมีการฝึก ให้เรา เขาเรียกยอมรับกับเวทนาต่างๆนะจำเป็นที่จะต้องฝึกปฏิบัติพัฒนาจนตนจนกระทั่งอยู่กับปัจจุบันการ อยู่กับสิ่งที่เรียนรู้นะ ศึกษาเรื่องกายเรื่องใจ ศึกษาเรื่องทุกข์ต่างๆที่ เป็นจริงในการบีบคั้นต่างๆไม่ให้จิตใจของเราคล้อยตามนะคือการเตรียมพร้อม ไม่ให้คล้อยตามกับสิ่งที่อยู่ภายนอก เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันถ้าเราไม่ได้มีความเพียร มีการฝึกฝนอบรมตัวเอง การที่เราได้น้อม ทำลาย การผูกพัน ต่างๆทั้งเป็นกุศลและอกุศลนั้น ต้องใช้ความ เพียรในการประพฤติปฏิบัติพัฒนาใจ นะให้เราอยู่กับปัจจุบันการของเรา เห็นความเสื่อมเห็นความไม่เที่ยงต่างๆ ของตัวเรา นะเห็นจิตใจ ซึ่งไม่หวั่นไหวตามกระแสความเปลี่ยนแปลง ไม่หวั่นไหวตามกระแสที่ต้องได้มา หรือ หวั่นไหวต่อการที่ได้เสียไป เพราะสิ่งต่างๆที่เรา ได้น้อมฝึกอบรมตนให้ จิตใจของเรา ไม่มีความรู้สึก กระเพื่อมหวั่นไหว สำคัญเหมือนกันนะเราฝึกอบรม นะเรียกว่าผู้ฝึกอบรมตนเองหรือประพฤติปฏิบัติตนเองนั้น ก็จะต้องอยู่ในสภาพ ดังกล่าวนะที่ เรามีการฝึกมีการเตรียม มีการสั่งสม นะ บุญกุศลจากทานจากศีล จากสมาธิ จากการเจริญสติปัญญาของเรา เพราะฉะนั้นการที่ เตรียมตัวพร้อมนะจากสิ่งที่เป็นไปตามความเป็นจริงนั้น เราต้องรู้ ว่าการที่เรา จะต้องล้มหายใจจากนั้น มีเวทนาทางใจ เราจะสร้างที่พึ่งของตนก็จะต้องฝึกตน ฝึกตัวเรา ให้เป็นที่พึ่งของตน นะให้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถ อบรมตนเองกันได้การอบรมตนเองเราก็ยังใช้ หน้าที่ภายนอก ตามปกติของเรา ทำหน้าที่การงานการครองเรือน ทำหน้าที่ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาของเรา ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในกิจกรรมปกติ แต่เราจะต้องน้อมระลึก ถึงกายถึงใจ ซึ่งสิ่งที่เรามีความพร้อม ในปัจจุบันการของเราเนืองๆ เราได้ยินได้ฟังเสมอว่าการที่เราใช้ กรรมฐานกองหนึ่งในเรื่อง พิจารณาความตาย ไม่ใช่เรื่องที่เรา หดหู่ประการใด แต่การที่เราได้พิจารณาความตาย ก็ทำให้เรา มีจิตใจที่เปลี่ยนแปลง ยกระดับนะทำให้เราไม่หวั่นไหวเศร้าหมอง ในความตาย นั้นได้ นั่นเองเป็นเหตุสำคัญที่เราจะต้อง มีการ ดูแลรักษาพระธรรมคำสอน เพื่อจะให้ สืบทอด การเตรียมพร้อมมีความขยันหมั่นเพียร มีความกล้าหาญที่จะใช้ชีวิตอย่างมีระเบียบวินัย นะอย่างอดทนอดกลั้น แล้วก็มาเรียนรู้เสริมคู่กันระหว่างพระธรรมคำสอน คือการพิจารณา ความไม่เที่ยง ที่เกิดขึ้นในใจ ของพวกเรากัน พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ที่มีโชคดีและมีวาสนา ที่สามารถ น้อมหลักพระธรรมคำสอนในกรรมฐาน 40 นำมาใช้นำมาเรียนรู้กัน นำมาศึกษาสิ่งที่เราจะต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยว มีที่เกาะ ทางใจของเรา แต่ในที่สุดแล้ว ความที่เราจะต้อง อยู่กับความจริงขั้นสุดท้ายคือความเป็นตายนั้น ก็จะต้องรู้ ว่าเรามีสติหรือยัง นะสตินั้นจะต้องถูกฝึกฝนให้เกิดขึ้น เรารู้จักสิ่งที่ ยึดตัวยึดตนของเราหรือไม่ นะถ้าเรายังเห็นเราไม่เห็น เรามีแต่ความนึกคิด เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึง จิตใจของเรา มีสภาวะที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเรา ถ้าหากว่าเราเห็นจิตใจของเรา อย่างไร และสามารถเห็นความดับไปของใจ นะคือไม่เกิดขึ้นอีก ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีที่ยึดเหนี่ยว ของตน เป็นผู้ที่พร้อมที่จะใช้ชีวิตพร้อมที่จะ ได้มาเสียไปของชีวิต อย่างมีสติ อย่างมีการพิจารณาธรรมขั้นสุดท้าย ว่าชีวิตเราไม่เที่ยงแน่นอน แล้วก็เห็นความดับ การที่ ธาตุสี่ของเรา นะแปรปรวน แล้วก็บีบคั้น นะเมื่อเราเห็นสิ่งที่เป็นจริงทางกาย บีบคั้น และวิญญาณต่างๆก็นำส่งไปให้ใจของเรา เกิดความรู้สึกต่างๆร่วม หรือเมื่อเห็นพิจารณาเห็นแล้ว ใจของเรา ก็ไม่ไป ทุกข์ร่วม กับสิ่งที่เป็นจริงก็คือมีเวทนาอย่างรุนแรง ถ้าเราได้น้อมปรากฏการณ์อย่างนี้ และเห็นสภาพความจริงอย่างนี้ นะจนตลอดทั้งการที่เราจบไปหรือหมดไป ก็ขอให้เราทั้งหลายได้เห็นว่า เรามีสติ พิสูจน์ตนเองนะ อย่างแน่นอน และมีที่พึ่งเป็นที่สุดของเรา ก็คือพระรัตนตรัย นะที่เราสามารถ ประพฤติปฏิบัติตนตามกำลัง ตามความสามารถตามบุญวาสนาที่เรา มีโอกาสสั่งสม นะ มาได้เท่าไรก็แล้วแต่เหตุ ที่เราสั่งสมไว้ ทั้งหมดทั้งปวงต้องมีการ ฝึกฝนการสร้างบุญสร้างบารมี มาอย่างแน่นอน และทำให้เราจะเกิดปัญญา แค่ไหน ก็แล้วแต่กำลังใจ ของแต่ละคนเช่นกัน การที่เราได้ฝึกฝนจะบีบคั้นหรือใช้ความคิดคาดหวัง ต่างๆว่าบุคคลที่เรายินดีพอใจ ปรารถนาจะส่งเสริมให้เข้าถึงในกระแสพระธรรมนั้น เป็นไปตามความต้องการของเรา ไม่ได้เหมือนกัน แต่เราสามารถที่จะ กระทำตนหรือแก้ไขตนเอง และแลกเปลี่ยนวิธีการ ต่างๆเพื่อจะให้มีความพร้อมอย่างแท้จริงของตน นะแต่อย่างนั้นก็หมายถึงเรามีโอกาส นะที่จะใช้ชีวิตของเรามีความพร้อมเสมอในเรื่องการจากไป โดยที่ยัง ร่างกายแข็งแรงดีโดยที่เรามี จิตใจที่ดีก็ตาม นั่นเป็นเรื่องที่เรา คลายนะ หรือปล่อยโอกาส ให้ความเปลี่ยนแปลงทางใจ มากที่สุดเท่าที่เราจะได้เห็น นะในการสลดสังเวช ยิ่งสลดสังเวชมากเท่าใด สติเราเกิดมากเท่าใด นะจะเห็นว่าเราจะอยู่ในความเป็นปกติของการใช้ชีวิต จะไม่เกิดการบีบคั้นประการใด ถึงแม้ว่าโรคทั้งหลายที่เป็นไปด้วยความบีบคั้น ใช้วิธีการในกระแสโลก เพื่อจะให้มีความอยู่รอดเป็นผู้ชนะต่างๆแต่เรา ศึกษาพระธรรมคำสอน ก็มีความรู้สึกพอเพียงกับชีวิตของเรา นะไม่สร้างความบีบคั้น ไม่สร้างจิตใจที่ตกต่ำนะ ก็จะใช้ วิธีโลกคู่กับจิตใจที่เบิกบาน เหตุจากความสลดสังเวช นะไม่ได้หมายถึงเรา ท้อแท้ประการใด แต่เรามีความพร้อม ในชีวิต ที่จะให้ กิจกรรมที่เราได้ทำต่างๆของชีวิตเรา มีประโยชน์ และมีบุญมีกุศลสั่งสมกันสืบลูกสืบหลาน ให้มีความคิดที่ดีมีการกระทำที่ดี นะเพราะฉะนั้นพวกเรา ก็อยากจะให้การเตรียมตัว ตายก่อนตาย ก็น่าจะเป็นที่ นะไม่ประมาทกับชีวิตเราได้เช่นกัน ก็พอสมควร กับเวลา ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ